สำเร็จไหม พอเอาไฟเข้าไปจ่อใกล้ๆฟองสบู่ปุ๊บก็เกิดเปลวไฟลุกโชติช่วงขึ้นเพดานเหมือนในคลิปเลย ว่าแต่เขาสามารถจุดไฟที่ฟองสบู่ด้วยวิธีไหนกันแน่ ความลับนี้ก็คือ ถังก๊าซนี่เอง ก่อนการทดลองมีการต่อถังก๊าซเข้ากับน้ำสบู่จากนั้นก็มีการฉีดอะไรบางอย่างเข้าไปตลอด
นี่คือก๊าซมีเทนครับก๊าซมีเทนนี้จะเบากว่าอากาศจึงทำให้ฟองสบู่ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าได้นะครับ แล้วก๊าซมีเทนนี้ก็มีคุณสมบัติไวไฟด้วย จึงสามารถทำให้เกิดภาพเหมือนที่เห็นในคลิปวิดีโอนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ความลับที่ซ่อนอยู่ในฟองสบู่ที่จุดไฟได้ ดังที่ปรากฏในคลิปก็คือก๊าซมีเทน ถ้าเป็นฟองสบู่ธรรมดาทั่วไป จะประกอบด้วยสารที่หนักกว่าอากาศทำให้ไม่สามารถลอยขึ้นไปด้านบนหรือลอยลงสู่ด้านล่างได้ ส่วนก๊าซมีเทนเกิดจากการเน่าเปื่อยของพืชและสัตว์ที่เกิดขึ้นในที่ทิ้งขยะ มีลักษณะที่เบากว่าอากาศ เมื่ออัดก๊าซมีเทนเข้าไปในฟองสบู่ จะทำให้มันลอยขึ้นสู่อากาศเหมือนกับลูกโป่งได้ง่าย ฟองสบู่ที่มีก๊าซมีเทนจะไม่แตก แต่จะลอยสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
เอาละครับทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบพลังไฟของฟองสบู่2อย่างนี้กันฟองสบู่ก๊าซมีเทนจะติดไฟและลุกพรึบต่างจากฟองสบู่ธรรมดาที่ไม่ติดไฟ ในกรณีของฟองสบู่ธรรมดาเมื่อโดนไฟฟองสบู่จะละลายเหมือนกับหิมะโดนไฟ ในกรณีของฟองสบู่ก๊าซมีเทนจะติดไฟได้ง่ายเพราะก๊าซมีเทนมีความไวไฟสูง ผลการทดลองพบว่าฟองสบู่ในคลิปนั้นก่อนจะทำการติดไฟจะถูกอัดก๊าซมีเทนเข้าไปในฟองสบู่ล่วงหน้าแล้วจึงสามารถติดไฟได้ แต่มันอาจเป็นสาเหตุของเพลิงไหม้และการบาดเจ็บจากไฟไหม้ได้ฉะนั้นห้ามลอกเลียนแบบอย่างเด็ดขาดนะครับ Sponge X-File คลิปฟองสบู่ติดไฟแค่มีก๊าซมีเทนก็สามารถทำให้ฟองสบู่ติดไฟแล้วลุกโชติช่วงได้